การเอานิ่มของปู
ให้ทานปูอยู่ใส่เบิด ใหม่ก็ไผ่เลย
นี่จะนิ่มอยู่ข้างใน เดี๋ยวให้เพิ่นเอาออกมาก่อนเนาะจ้ะค่อยเบิ่งเนาะ นิ่มเพิ่นอยู่เป็นแปลนหนึ่งเด้อค่ะ
โอ้ยน้ำหวาน โอ้ยน้ำหวาน
อุ้ยนิ่มโตบ่ใหญ่เด้อจ้ะโตน้อยๆเบิ่งนี่
น้ำหวาน อาหารเอ็ม เอาหน่อย
เอาปูแม่มันเด้
เอาเดี๋ยวจะไปปัดข้างนอก ไป จมไปปัดข้างนอกผมรู้ยังหรอก
นี่จ้ะนี่
กูว่าเพิ่นระบบไฟกู
นี่จ้านิ่ม สายลุงถือออกมา นี่ แม่เพิ่นก็มีเด้อจ้ะเด้อ สายลุงก็ถือออกมาจากหม่องเพิ่นตัดพุ่นละ นี่นิ่มสายลุงเอามาวางไว้นี่เด้อพี่น้อง นิ่มตัวน้อยๆบ่ตัวใหญ่คืออัน คือแตน
ไฟเนี่ย แต่อีหยังมาเนี่ย
นี่จ้านิ่มน้ำเพิ่นบักหลายเลย โอ้ยเพิ่นน่ารักเด้ค่ะนี่นิ่มนี่ เบิ่งติล่ะ ก็เพิ่งอันสายลุงก็เพิ่งเคยเห็นไกลๆ โตเบิ่งคักๆนี่โตนี่คือแมงวัน
ปัดเลย ฮะใบไม้กิ่งไม้ปัดออกภูมิทั้งนั้นเลย
เบิ่งคักๆนี่เพิ่นคือแมงวันเด้อค่ะนี่ ปัดก่อนโอ้ เพิ่นบินพึ่งพางเลยค่ะเอาใบไม้ปัดเพิ่น1 2 3นี่พูนค่ะบินหายก็แมงวัน ป้าเห็นบ่คะ อุ้ยมาถ่ายกับกองขยะเนาะ เบิ่งปูเพิ่นสิปัดให้เบิ่ง ปัดเอาตัวมันออกบ่เป็นหยังเด้ค่ะมันบ่คือเพิง นี่ ถ่ายใส่กองขยะนี่แล้วเนาะให้หมู่เจ้าเบิ่ง นี่จ้ะวิธีเอานิ่ม นี่วิธีเอานิ่มแล้วจะเด้อหุ่นแม่เพิ่นโยดลงหุ่น
น้ำปลา
นี่ วิธีเอานิ่ม แบบง่ายๆเลยผู้ใดไปเห็นนิ่มในป่าในเขาเนาะค่ะเนาะอยากได้อยากกินอยากเอามาเฮ็ดยาเนาะน้ำเพิ่น แต่บ่กล้าเอาก็เบิ่งวิธีนี้ แล้วก็ไปเอาตามได้เลยเด้อค่ะเด้อเพิ่นบ่มีพิษบ่มีภัยอีหยังดอกนิ่มนะ เพิ่นบ่คือเผิงบ่คือตอเนาะค่ะเนาะ เบิ่งวิธีเอาง่ายๆเลย
อุ้ยน้ำหวานเด้
นี่จ้ะ
มันสิกินไฟมันเลยเรียนออดกันเลยเนาะกูเนาะ
นี่จ้ะ มา
ไป
นี่จ้ะ ได้แล้ว อุ้ย นิ่ม อุ้ย นิ่ม ฮังบ่น้อยเด้อค่ะนี่ ใหญ่เติบอยู่ ถ่ายรูปก่อน
น้ำหวานมันเป็นอันนั้น
น้ำหวานเพิ่นติละข้างหนึ่งนี่ อึบ ยกบ่ขึ้นพี่น้อง ว่าสิถ่ายแนวนอน เอาแบบนี้ละ ยกบ่ขึ้น มันหนัก ใหญ่ นี่จ้า นี่